สวัสดีค่ะ หลังจากที่พี่อ้อทำไข่เจียวเห็ดเข็มทองไปเมื่อวานนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะมาทำเห็ดเข็มทองผัดน้ำมันหอยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยค่ะ มีวัตถุดิบน้อยๆนะคะ สูตรอาหารของพี่อ้อแต่ละเมนูเนี่ยจะเป็นสูตรอาหารที่ทำง่ายๆ แล้วก็ ไม่มีความซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีกระเทียม พี่อ้อก็จะสับกระเทียมให้ละเอียดเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆ วัตถุดิบหลักๆก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือผัดกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลย ผัดเห็ดในวันนี้พี่อ้อจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ใดๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากที่จะทานเห็ดอย่างเดียวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เห็ดเนี่ยมีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะ เทียบเท่ากับที่เราทานเนื้อสัตว์เลยนะ แต่ถ้าใครชอบที่จะทานเนื้อสัตว์ เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่กุ้งนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เอาที่เราชอบเลยนะ พอเราเจียวจนกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วนะ เราก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ เราก็ผัดให้เขาสลดลงเล็กน้อยนะ เห็ดเข็มทองก็เป็นเห็ดที่ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ไม่เหมือนเห็ดชนิดอื่นนะ อย่างบางทีเราผัดเห็ดฟาง เห็ดออรินจิ หรือเห็ดอะไรก็ตามที่มีขาใหญ่ๆนะคะ พี่อ้อก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะ เราผัดเห็ดประเภทนั้นน่ะ เราจะต้องใส่น้ำผสมแป้งลงไปนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราผัดเนี่ยไม่มีน้ำนองนะ แต่ถ้าเป็นผัดเห็ดเข็มทองแบบนี้นะคะ พี่อ้อจะไม่ใส่น้ำแป้งนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีน้ำออกมาค่ะ ความที่เขาเป็นเห็ดที่มีขาที่เล็กนะคะ น้ำก็เลยไม่เยอะนะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ พี่อ้อปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ ส่วนใครจะปรุงด้วยอะไร อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ชอบที่จะใส่ซอสอะไรแล้วก็ปรุงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อให้เขาสุกนะคะ ผัดต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเขาก็สุกแล้ว เพราะว่าเห็ดเนี่ยเป็นอะไรที่ผัดแล้วสุกง่ายนะคะ ประมาณนี้ก็คือว่าสุกแล้วนะ เขาก็จะมีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ โดยที่เราก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มเลยนะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ใส่ต้นหอม แล้วก็โรยพริกไทยค่ะ เห็ดเข็มทองผัดน้ำมันหอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการผัดเห็ดที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะ พี่อ้อก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชมนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ